สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมารีวิวตัวจับเหล็กแผ่นแนวตั้งนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกัน ก็จะเป็น 1 ตัน 2 ตัน แล้วก็ 3 ตัน อันดับแรกเลยนะครับ มันก็จะเป็นฟันแบบนี้นะครับ เมื่อเราใส่แผ่นเหล็กลงไปเรียบร้อยแล้วจับแผ่นเหล็กแล้วเราก็ดึงล็อกนะครับ เราต้องใส่แผ่นเหล็กให้ติดชิดขอบนี่เลยนะครับ ห้ามไปใส่แค่นิดเดียวมันอาจจะหลุดได้ พอเราดึงให้มันแน่นแล้ว ตัวนี้จะเป็นตัว safety อีกรอบหนึ่งตัวล็อก safety อีกรอบหนึ่ง เราก็ดึงตัว safety ให้มันล็อก ให้มันดังแก๊กแบบนี้นะครับ แล้วก็ปล่อย แล้วก็ยกได้เลย มันก็จะอยู่แล้ว ลูกค้าไม่ควรจับเกิน1แผ่นนะครับ เพราะว่าถ้าแผ่นมันซ้อนๆกันเยอะๆเนี่ย ลักษณะของการหนีบของตัวเนี่ยมันจะเป็นการบีบข้างๆนะครับ มันอาจจะทำให้ตัวแผ่นตรงกลางเนี่ย สไลด์หรือหลุดออกมาจากตรงนั้นได้นะครับ 2 ในการวางตำแหน่งที่จะยกเนี่ย คุณลูกค้าต้องวางตำแหน่งให้มัน balance กันนะครับ อย่าให้มันเอียงไปข้างหนึ่งหรือให้มันอยู่ไม่กึ่งกลางอย่างนี้ครับ มันอาจจะเกิดอันตรายต่อคุณลูกค้าได้ 3 ตัวนี้ไม่ควรนำไปประยุกต์ใช้กับพวกเหล็กกลมเหล็กเส้นนะครับ เพราะว่าพื้นผิวหน้าสัมผัสของมันเนี่ยไม่เหมือนกับเหล็กแผ่นนะครับ มันอาจจะทำให้หลุดร่วงลงมาได้ง่าย เวลาที่คุณลูกค้าสั่งซื้อกับเราเนี่ยทางเราจะมีส่งใบข้อควรระวังหรือวิธีการใช้งานเนี่ยให้คุณลูกค้าได้ศึกษาก่อน อันนี้ก็ขอให้คุณลูกค้าเนี่ยเสียเวลาสักนิดนึงเพื่อเข้าไปอ่านตรงนี้นะครับ เพื่อจะได้ปลอดภัยต่อตัวของคุณลูกค้าเอง หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจหรืออยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ